สวัสดีค่ะ ชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์นะคะ ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนค่ะ การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ผลของไพ่ก็อาจจะเกิดขึ้นสลับกันสลับคนได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณต้องพิจารณาว่าอันไหนเหมาะกับคุณนะคะ ก็เลือกพิจารณานะคะนำไปปรับใช้อันไหนที่คุณคิดว่าไม่ใช่ไม่ตรงไม่ต้องรับไป อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปตัดสินใจเรื่องสำคัญในเรื่องความรักนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ถึงจะแม่นยำนะคะ ใครที่ต้องการที่จะดูดวงกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีกับส้มก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ส้มทำวอลเปเปอร์เสริมดวงในเรื่องของงานเงินนะคะ ความรักแล้วก็มีในเรื่องของโชคลาภด้วย ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะ ฝากติดตาม TikTok นะคะ แล้วก็ Facebook เอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีคอนเทนต์ดูดวงออกมา แล้วก็มีในเรื่องของการไลฟ์สดอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มค่ะ โอเคค่ะทุกคนนะคะก่อนที่จะไปเริ่มกันในเรื่องไพ่นะ เรามาดูกันในเรื่องของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ต้องบอกว่าในเรือนปัตตนินะคะ มีดาวเสาร์ ในเรือนปัตตนิคือในเรือนคู่ครองอะค่ะ มีดาวเสาร์นะคะ กับดาวพฤหัสอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของความรักมันอาจจะยังมีการที่จะต้องพยายาม มันมีเรื่องของการที่จะต้องพยายามจับมือกันให้แน่น มันมีเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในการทำงาน ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่ ทั้งสองครอบครัว นะคะ ที่อาจจะเป็นการที่กำลังดูกำลังเพ่งเล็ง ว่าคุณรักกันจริงไหม คุณจับมือกันแน่นแค่ไหนนะคะ เออ ผู้ใหญ่อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ตลอด แล้วก็ประกอบกับว่าดาวศุกร์นะคะ มาอยู่ในเรือนอรินะคะ ดาวศุกร์มาอยู่ในเรือนอริ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนเนี่ยไปอยู่ในเรือนสุภะ เกี่ยวกับผู้ใหญ่โดยตรงเลย นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการเดินทางไกลด้วย เพราะฉะนั้นในบางคู่นะคะ อาจจะมีเรื่องราวของการทำงาน การไปหาความรู้นะคะ อบรมทำงานอะไรอย่างเงี้ย เราต้องห่างกัน อ่า ได้มาเจอกันก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ได้มาเจอกันบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่จะต้องไปทำงานทำเงินหรืออยู่ห่างไกลกันนะคะ นะ หรือในบางคู่ก็มีเรื่องของญาติผู้ใหญ่ที่ทำให้ อาจจะมีปัญหาความสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆนะ เกิดขึ้นได้นะคะ ในช่วงปักนี้ อ่ะโอเคนะคะ มาดูในเรื่องไพ่ยิปซีนะ นะคะ เอ่อ เริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่ คบหรือคุยกันมามากกว่าหกเดือนขึ้นไปถือว่ามีคู่กรณีค่ะ ใบแรกขึ้นไพ่ดีมากนะคะ มันเป็นความพยายามแล้วขึ้นเลขเจ็ดด้วยนะคะ ดาวเสาร์ก็คือเลขเจ็ด มันเป็นเรื่องของการทำงานนะคะ นะคะ เวลาที่คุณ เอ่อ มันเป็นเหมือนการ อันเนี้ยมันเป็นเหมือนการที่มาเจอกันหลังจากการไปทำงาน นะคะ หรืออาจจะแบบกอดกันก่อนที่จะไปทำงานก็ได้นะ ได้หมดเลย แต่ว่ามันเป็นอนูของการทำงาน การทุ่มเท การเอาใจใส่ แต่มันก็ต้องมีภาระปะปังอะไรที่จะต้องไปทำด้วย นะคะ จากไพ่ใบนี้แสดงให้เห็นว่าหลายๆคู่รักกันมาก เพราะนานๆทีจะได้เจอกันที นานๆทีจะได้ใช้เวลาร่วมกัน นะคะ ในปักษ์นี้ก็คือแบบเวลาเจอกันทีไรมันก็ความรักมันก็สวีทหวาน แต่เดี๋ยวก็จะต้องไปทำงานอีกแล้วนะคะ อันนี้นะคะเป็นไพ่เอ่ออัศวินถือเหรียญไปทำงานค่ะ เงินมันมารออ่ะ มันต้องไป นะคะ เอาไปทำงานทำเงินนะคะ ในนี้มีชาวกุมด้วยค่ะ นะคะ ลัคนากุมราศีกุมด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นในลักษณะของการที่ เราอาจจะไม่ได้คาดหวังอะ คือเราทำวันนี้ให้เต็มที่แหละ แต่ว่าเราก็ไม่กล้าที่จะคาดหวังหรอกว่าในอนาคตเราจะได้มาอยู่ด้วยกัน นะคะ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดหรือไม่ชัดเจนนะ อาจจะมีใครบางคนที่ไม่คาดหวังอะไรแล้ว เพราะว่าอีกคนนึง ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าคาดหวังได้ นะ ต้องบอกแบบนี้เลยเพราะ ขึ้นไพ่อันนี้ชาววันพุธหรือชาวกันนะคะ อันนี้ก็คือไพ่ The Magician หัวกลับ นะ ต้องบอกว่าในความสัมพันธ์ที่มีปัญหาหรือไม่ชัดเจนมันมีการปิดบัง มันมีการหวังแค่ในเรื่องของเรื่องบนเตียง ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลหวังแค่ในเรื่องบนเตียง แต่ก็ยังมีใครบางคนควีนถือเหรียญที่ยังให้โอกาสอยู่ นะคะ รู้ดีว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาต้องการแค่อาจจะเป็นในเรื่องเงินในเรื่องอะไรแบบนี้ แล้วก็มีการปิดบังหลอกลวงแล้วบอกว่าไปทำงาน แต่จริงๆแล้วก็คือเขาไม่ได้มีเราคนเดียว นะคะ หรือไม่สามารถที่จะทำให้เราคาดหวังได้ว่าเขาจะมาชัดเจนกับเรามากกว่านี้ มันคาดหวังไม่ได้แล้วเราก็ไม่ได้คาดหวังแต่เรายังรักเขาอยู่อะ เราก็ยังจะอยากเป็นสายเปย์หรืออยากอยากเอ่อ เหมือนสงสารเห็นใจอะนะคะ อยาก support เขาสนับสนุนอยากรักเขาต่อไปอะนะคะ ในอีกกรณีหนึ่งมันเป็นความรู้สึกเหงา ไม่ได้คาดหวังหรอกว่าเราจะได้มาอยู่ด้วยกัน เป็นคู่รักที่อยู่ด้วยกันดีอย่างที่บอกนะคะ เราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันแต่เราเหงาเหลือเกินอะ เราเหงานะ นะคะ เรารู้สึกแหละว่าในการที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะมันเหมือนเราก็กลัวกังวล นะคะ เรากังวลว่าเขาจะ ยังไงอะไรยังไงไหม เขาจะมีเราคนเดียวหรือเปล่า มันเป็นความกังวลแต่ว่าพยายามหนักแน่น ควีนเหรียญพยายามหนักแน่น เราก็พยายามโฟกัสกับการทำงานทำเงินของเราเหมือนกัน ในเมื่อโอเคเขามีงานที่จะต้องไปทำ นะคะ ตัวเราเองก็พยายามนะคะ ที่จะโฟกัสตัวเองนะคะ แล้วก็เหมือนกับ พยายามนะคะ ที่จะควบคุมตัวเองนะ เออ พยายามควบคุมตัวเอง ไม่ให้ไม่ให้แบบ ไม่ให้ไปทำอะไรที่มันไม่ดี เออ นะคะ ประมาณนี้พยายามทำตัวเป็นคนดี <laughs> พยายามจิตใจเข้มแข็ง นะคะ จะเป็นในแนวนั้น ถามว่าความกลัวนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นควีนเหรียญและดูมีความหนักแน่น แต่มันมีอารมณ์ภายในอยู่ นะคะ เหมือนดินอ่อนนะ เหมือนดินอ่อน มีความกังวล มีความกลัวนะคะ แต่ว่าเราพยายามจะไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกกังวลใจไปกับเรา กับความคิดมากของเรา เพราะว่า เรารู้สึกว่ามันยิ่งทำให้เขาอะ เครียดมากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นถ้าเขาไปทำงาน เราก็อยากให้เขาไปทำงานด้วยความรู้สึกที่ไม่ต้องห่วงเราดีกว่า เราก็มาโฟกัสกับการงานของเรา พยายามรักตัวเองให้เป็นนะคะ โฟกัสกับเงินงานตัวเองให้เป็นนะคะ แล้วก็เพื่อที่ว่าจะได้เป็นพลังงานดีๆให้เขาไม่ต้องมากังวลกับเราด้วย นี่คือสิ่งที่ชาวกรกฎคิดนะคะ เอามาดูกันค่ะสำหรับผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ มีชาวธาตุใดราศีใดบ้าง แล้วก็เขาคิดอย่างไรกับคุณ สามใบนะคะ ใบแรกนะคะคือ Six of Cups นะคะ Queen of Cups อ่ะไพ่ถ้วยขึ้นสองเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ชาวมีนกรกฎพิจิก มีนกรกฎพิจิก คนคนนี้ นะคะ ส้มมีความรู้สึกว่าเขา ถ้าเขามีความสัมพันธ์เก่านะ ไม่เอาแล้ว ไม่เอา ไม่เอาความสัมพันธ์เก่า ความสัมพันธ์ที่จะเข้ามา ความสัมพันธ์เก่าที่จะเข้ามาแล้วทำให้มีปัญหาในความสัมพันธ์ไม่เอา นะ แล้วก็ อืม ตัวเขาเองพร้อมที่จะให้โอกาส ชาวกรกฎมากๆเลย นะ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงนะ นะคะ เขามีอารมณ์อ่อนไหวบ้างนะคะ และเขาไม่อยากคาดหวังอะไรมากเกินเลย ความสามารถของชาวกรกฎเขาจะพยายาม support พูดจาดีๆ แต่ในอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้ชาย นะคะ ถ้าเขาเป็นผู้ชาย เขาอาจจะมีแม่นะคะ มีแม่นะคะ ที่ค่อนข้างที่จะก็ห่วงเขาแหละ แต่ก็พยายามพูดดีกับคุณ แต่มันก็มีอยู่โซนหนึ่งที่อาจจะเป็นแม่เขาหรือผู้หญิงอีกคนนึงอะนะคะ ที่เหมือน มีอาการของการควบคุมเขาอยู่หน่อยๆอะค่ะ นะ มีอาการของการควบคุมเขาอยู่หน่อยๆ แต่ว่ายังพูดจาดีกับชาวกรกฎอยู่อะค่ะ เข้าใจที่ส้มพูดใช่ไหมคะ มันเป็นในเชิงจิตวิทยาค่ะ นะคะ ที่ เอ่ออยากควบคุมคนของเรา แต่ว่าก็ ก็พยายามไม่ให้เราจับ ความรู้สึกของเขาถูกว่าจริงๆเขาก็หวง นะ คนของเขาลูกของเขานะ อารมณ์นั้นนะคะ เออ ประมาณนี้ค่ะ ต้องบอกว่าถ้าคนนี้เป็นผู้ชายอะนะคะ คุณต้องดูดีๆว่าเขามีแม่ที่คุมเขาอยู่หรือว่า เอ่อ เป็นผู้หญิงอีกคนนึง นะคะ ที่รอเขาอยู่นะคะ อ่า คุณต้องดูดีๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีเป็นผู้หญิงอีกคนนึงในความสัมพันธ์เลยเนี่ย ส้มมีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากให้คุณคาดหวังอะไรกับเขามากว่าเขาจะมาจริงจังกับคุณ เหมือนเขาอาจจะเคยสัญญา หรือบางคนก็ไม่สัญญาเลย บางคนสัญญาแล้วทำไม่ได้ หรือบางคนก็ไม่สัญญาเลยค่ะ บอกว่าอย่ามาคาดหวังดีกว่า แบบนี้เลย ไพ่เหรียญ Two of Crystal นะคะ อันนี้ไพ่สองคริสตัลหัวกลับ คือไพ่ใบเนี้ยมันกับชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันค่ะ ลักษณะมันมีความเบื่ออยู่ในนี้ นะคะ มันมีอารมณ์เบื่อเบื่ออยู่ในนี้ มันมีอารมณ์ไม่ค่อยอยากปรับตัวค่ะ เขารู้สึกว่าการปรับตัวระหว่างเขากับชาวกรกฎทำไมมันยาก ทำไมมันยากเหลือเกิน เขาขี้เกียจปรับตัว นะนะ ช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องของการที่ไม่ค่อยดูแล take care เนาะ หรือว่าโอเคอาจจะไปทำงาน แต่ว่าพอถึงเวลามา take care ก็อาจจะ take care ไม่ไม่ค่อยบ่อย หรืออาจจะแลดูห่างๆ ทั้งๆที่ มันเหมือนจับความรู้สึกกันได้ว่า เขาไม่ปรับอะไรอะ จริงๆคือมันควรปรับอะแต่เขาไม่ปรับเลย เขาไม่คิดที่จะปรับอะไรเลยอะค่ะ <laughs> อันเนี้ย คือส้มต้องบอกว่า คือในบางกรณีอะนะคะ คือตัวของเขาเองอะอาจจะคิดว่าการไม่ปรับเนี่ยคือการเป็นตัวของตัวเอง นะคะ ความรักที่ดีเนี่ยไม่ต้องปรับนะ แต่ส้มคิดว่าคนเราร้อยพ่อพันแม่มันจะเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์จริงเหรอคะ ส้มส้มตั้งคำถามให้ไปคิดนะ นะคะ คนเราร้อยพ่อพันแม่ค่ะ ดี เอ็น เอ ต่างกัน มาอยู่ด้วยกัน ไม่ต้องปรับจริงเหรอคะ หรือไม่อยากปรับกันแน่ แล้วอยากให้อีกคนนึงรับได้แบบที่ตัวเองไม่ต้องปรับ แล้วรู้หรือไม่ว่าอีกคนนึงการที่เขาไม่พูด นะ มันเป็นการความพอใจของเขาจริงๆ หรือจริงๆแล้วเขารักคุณ นะ ชาวสองชาวธาตุดินเขารักคุณ แล้วเขาถึงเขารักคุณแต่เขาไม่ยอมพูด เขามีความรู้สึกที่ ไม่อยากคาดหวังแล้วต่างหาก เขาถึงไม่พูดว่าเขาต้องการอะไร แล้วเขาก็บอกว่าพอใจแล้ว เพราะเขารักคุณมาก มากเกินกว่าที่จะบอกให้คุณปรับ อันนี้ต้องดูกันนานๆ แล้วถ้าเป็นกรณีกับชาวธาตุดินนะคะ ต้องดูกันนานๆ เดี๋ยวจะรู้เลยว่าจริงๆมันต้องปรับ แต่ให้รู้ไว้เลยว่าชาวธาตุดินไม่คิดจะปรับ นะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ เขายังไม่คิดจะปรับนะ เออ ถ้าให้เขาปรับเนี่ย บางทีเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเขา อีกฝ่ายหนึ่งทนได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ อีกฝ่ายหนึ่งทนแบบแบบเขาไม่ต้องปรับอ่ะ อีกฝ่ายหนึ่งทนเขาได้ตลอดก็คือได้ตลอด แต่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งมีความรู้สึกมันมีขีดจำกัด ทนไม่ได้เมื่อไหร่ มันก็จะเกิดปัญหาขึ้นอยู่เนืองๆ เพราะว่าไม่ได้มีการพูดความจริงต่อกันว่ามันต้องมีการปรับอะไรบ้างได้แต่ทนไปโดยที่ไม่พูดความจริงนะ เออ ก็ต้องระวังปัญหาแบบนี้ในระยะยาวเนาะนะนะคะ อ่ามาดูรวมกันถ้าเกิดไม่ไม่ขึ้นธาตุคนของคุณเนาะนะคะ มาดูรวมกันตรงนี้ได้เลยนะคะ มาดูตรงนี้ได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ โอเคค่ะสำหรับคนนี้นะคะ ถ้าส้มอย่างที่ส้มบอกเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าจริงๆไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายพอขึ้นไพ่คู่มาแบบนี้ถ้าเกิดอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดหรือว่าไม่ชัดเจนอ่ะก็ต้องบอกว่าตัวเขาว่าอาจจะมีความสัมพันธ์อีกความสัมพันธ์หนึ่งนะหรือมีคู่อยู่แล้วก็ได้นะคะ แล้วมันเหมือนกับว่าเขาไม่อยากให้คุณคาดหวังว่าเขาจะปรับตัวเข้าหาคุณหรือว่ามาทำความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ เขาอาจจะไม่สามารถทำได้อาจจะเป็นการไปๆมาๆเท่านั้นนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาเป็น คนที่เป็นตัวจริงอ่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นตัวจริงกับคุณเนอะเป็นแฟนคุณอะไรประมาณเนี้ยส้มก็ยังเห็นอยู่ว่าเขาอาจจะมีคุณแม่ นะคะอาจจะมีคุณแม่นะความสัมพันธ์เก่าส้มว่าเขาไม่เอาแต่เขาอาจจะมีคุณแม่ที่ดีกับคุณแลดีกับคุณมากๆนะคะแต่ว่าเป็นคนที่มีจิตวิทยาสูงนะคะคนคนนี้เขายังอยากจะควบคุมคนของเขาแฟนของคุณอะลูกชายเขาเนี่ยหลานชายน้องชายให้เชื่อฟังเขาด้วยเขาก็เลยต้องทำดีกับชาวกรกฎแต่มันเป็นการทำดีที่มันเหมือนกับว่า เขาก็เพ่งเล็งหรือดูว่าชาวกรกฎ จะทำดีกับคนของเขาด้วยหรือเปล่ามันเป็นอารมณ์ของผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงที่เพ่งเล็งชาวกรกฎนะคะนะคะว่าจะดูแล support สนับสนุนนะคะหรือจะเข้าใจคนของเขาได้ดีหรือเปล่านะคะแล้วก็ถ้าเป็นตัวของเขาเองอะนะคะถ้าเกิดอยู่ด้วยกันเนาะถ้าเป็นตัวของเขาเองอะตัวเขาอะส้มก็ต้องบอกว่าตัวเขามีความใจเย็นนะแต่ว่าในบางครั้งเขาทำสิ่งที่คุณคาดหวังไม่ได้จนกลายเป็นว่าคุณไม่อยากคาดหวัง นะคะแต่มันเป็นความเจ็บปวดลึกๆภายในของคุณนะคะส่วนตัวเขาเขาคิดว่าเขาไม่อยากให้คุณคาดหวังอะไรที่เขาทำไม่ได้และเขาไม่ต้องการที่จะปรับ อะไรที่เขาไม่ต้องการที่จะปรับเขาอยากให้คุณรับได้แบบที่เขาเป็นเขา ให้คุณรับได้ทุกอย่างแบบที่เขาเป็นเขานะคะแล้วความสัมพันธ์จะดี <laughs> นี่คือสิ่งที่เขาต้องการ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการ นะคะอ่าซึ่งส้มเห็นว่าส่วนใหญ่ชาวกรกฎรับได้ รับได้ชาวกรกฎรับได้ค่ะ นะคะคือแบบโอเค คุณอยากเป็นตัวเองใช่ไหมไม่อยากปรับตัวใช่หรือเปล่าเรายังรักคุณอยู่อะ เราปรับให้ได้เรายอมได้เรานิ่งได้ เราไม่บอกก็ได้ว่ามีอะไรที่เราเคยคาดหวังแล้วเราไม่คาดหวังกับคุณไปแล้วให้ให้มันเจ็บลงในใจให้มันอยู่ในใจก็แล้วกันเราไม่แสดงมันออกมาเราจะพยายามรักตัวเอง รักตัวเองด้วยการที่นิ่งสงบเพราะเราบอกตัวเองได้แล้วว่า เรายังรักคุณอยู่ เราตอบใจตัวเราเองได้แล้วว่าเราเรายังรักคุณอยู่อะ เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ต้องยอมทนนะจะเป็นอารมณ์นั้นเป็นการที่คุณถอดหน้ากากกับใจตัวเองแล้ว แล้วถามตัวเองแล้วว่าคุณต้องการอะไรต้องการที่จะ เอ่อทำตามใจตามอารมณ์ตัวเองหรือต้องการรักษาคนรักไว้ประมาณนี้นะคะคนโสดค่ะ คนโสดนะ โสดสนิทเลย มีใครเข้ามาไหม อาจจะมีคนมาชอบคุณนะ เป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีสายเปย์เข้ามาด้วยนะคะ ส่วนตัวคุณแล้วค่อนข้างโฟกัสกับในเรื่องเงินงาน อาจจะมีคนที่ทำให้คุณรู้สึกถูกใจเข้ามานะคะ ซึ่ง สิ่งที่คุณต้องระวังคือคนที่เข้ามาในบางคนหวังในเรื่องของเอ่อการพึ่งพา หวังในเรื่องของการเสริมในเรื่องของการทำงาน ให้คุณช่วยเสริมให้คำปรึกษาในเรื่องการทำงานก็เลยเข้ามา แต่ไม่ได้คิดที่จะ support คุณ แต่อยากให้คุณ support เขา อืมนะคะ ประมาณนี้ แล้วบางทีบางคนเนี่ย โดยเฉพาะชาววันพุธชาวการระวังการโดนลวงต่างๆนะคะ ชาว กุมอาจจะไม่สามารถที่จะทำตามเงื่อนไขหรือความคาดหวังของคุณได้ ชาวกุมมิถุนตุลต้องการที่จะเข้ามาเพื่อในเรื่องของ ในเรื่องบนเตียงในเรื่องเซ็กก่อน นะคะ โดยที่ยังไม่อยากคิดในเรื่องของการรับผิดชอบหรือความสัมพันธ์ที่มันแบบ มั่นคงกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คุณต้องพิจารณาดูดีนะคะอืม ส่วนใหญ่นะชาวกรกฎส้มคิดว่าคุณ เอ่อหลายๆคนพร้อมที่จะเป็นแม่บ้าน แต่ต้องเป็นคุณเป็นคนที่คุณรู้สึกว่า คุณรักจริงๆอะ่ะเป็นคนที่ดีไม่ดีคุณไม่รู้ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่า คุณรักแล้วพร้อมที่จะทนนานๆ คุณจะเลือกคนนั้น นะ ไม่รู้ว่าทนเพราะอะไรก็ตามอะหน้าตาดีหรือลุคดีอ่าหรือถูกใจหรืออะไรก็ตามนะคะ คุณจะ แต่ส่วนใหญ่ส้มว่าคุณชอบคน smart look ดีๆอ่ะ เออหรือหน้าตาดีๆนะคะ ซึ่งคุณคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ดึงดูดคุณทำให้คุณอะสามารถ support ได้นานๆ หรืออยู่ด้วยได้นานๆ คุณก็จะเลือกคนประมาณนี้นะคะ อืม แล้วก็เนี่ยค่ะ Queen of Cups นะคะ อาจจะมีชาวธาตุดินนะ นะ เอ้ย ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ที่มาชอบคุณก็ได้ นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของ อ่าคนเก่า นะคะ มีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน อาจจะมาขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินในเวลาเขามีปัญหาหรือการให้คำปรึกษาต่างๆนะคะ นอกนั้นเนี่ย ถ้าจะมีเข้ามาก็ต้องระวังที่มันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุใดก็ตาม แต่ตัวคุณเองระวังที่คุณจะใจอ่อนนะคะ ชาวกรกฎใจอ่อนนะ นะคะ บางทีเข้ามาคุณก็รู้ว่าเขาหลอก แต่คุณอดสงสารไม่ได้ รู้ว่าเขาต้องการแค่ในเรื่องเซ็ก แต่คุณก็ยัง นะ ใจอ่อนอ่ะ เออ นะคะ นะ เหมือนรักใครไปแล้วอ่ะ จะเอาใจออกมามันก็จะลำบาก นะ จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ คาดหวังไม่ได้ แต่ก็อยากคาดหวังประมาณนี้ค่ะ คนเก่าๆนะคะ คนเก่าๆที่อาจจะกลับมาแล้วไม่ปรับตัวคือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน นะคะ มีปัญหาเรื่องการปรับตัวนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ อาจจะไม่ได้กลับมานะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ประมาณนี้มีแอบใจอ่อนชาวกรกฎค่อนข้างปักนี้ค่อนข้างใจอ่อนแหละ นะคะเออนะ ซึ่งส้มก็ไม่ได้บอกหรอกว่าการใจอ่อนมันถูกหรือว่าผิด คุณอาจจะต้องพิจารณาด้วยตัวเองว่าการที่คุณใจอ่อนไม่ว่ากับอะไรก็ตามกับคนใดก็ตามในเรื่องความสัมพันธ์มัน คุณรับได้แค่ไหนอ่ะ มันดีกับคุณแค่ไหนแล้วคุณรับได้แค่ไหนแค่นั้นแหละ รับได้ก็ใจอ่อนรับไม่ได้ก็ไม่ต้องใจอ่อน นะ ในก็ในเรื่องของคนที่เป็นมีการคุยกันเนาะคนโสดที่มีคนคุยไม่ถึงหกเดือนคนโสดที่มีคนคบหรือคุยนะคะไม่ถึงหกเดือนนะ ชาวกรกฎนะคะมีการเอ่อมันมีความห่างอย่างที่บอกเนาะมีผู้ใหญ่เพ่งเลงนะคะแล้วก็ต้องมีการไปทำงานด้วยนะคะในช่วงที่คุยกันแรกๆเนี่ยกับชาวกุมเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่า มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกไม่อยากคาดหวังหรือตัวเขาเองอาจจะพูดขึ้นมาเลยว่าเขาอะนะชอบนะที่จะเอ่อได้มาเจอคุณได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคุณนะคะแต่ว่าในเรื่องของการรับผิดชอบเขาอาจจะยังไม่พร้อมการมีความสัมพันธ์ที่มันจริงจังอาจจะยังไม่พร้อมชาววันพุธหรือชาวกันอาจจะมีเรื่องที่ปกปิดปิดบังคุณก็ได้นะคะคุยกันไปแล้วเขาก็บอกไม่หมดว่าเขาอาจจะมีใครอยู่แล้วนะคะหรือแม่เขาอาจจะไม่ชอบคุณหรือมีอิทธิพลกับเขาค่อนข้างมาก นะคะสำหรับคนที่คุยกับคุณเนี่ยนะคะคุณต้องดูดีๆนะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกขึ้นไพ่คู่ดูดีๆว่าคนที่คุมเขาเป็นแม่เขาหรือเป็นผู้หญิงอีกคนนึงนะคะ ชาวธาตุน้ำเนี่ยนะคะ ชาวธาตุน้ำคล้ายๆชาวธาตุลมเลยนะบางทีเขาก็ไม่อยากให้คุณหวัง ไม่อยากให้คุณหวังอะไรกับเขามากนะคะในส่วนของชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเวลาคุยกันไปเนี่ยนะคะ ส้มว่าคุณก็รับเขาได้แต่ว่า รับเขาได้เพราะว่ามันมีเรื่องราวของ ลักษณะภายนอกที่คุณชอบพอเขาแต่ว่าตัวเขาก็ไม่คิดที่จะปรับอะไรเข้าหาคุณนะคะคุณต้องเป็นฝ่ายปรับเข้าไปหาเขามากกว่านะคะมาดูไพ่ Shadow Scape Tarot นะคะแนะนำอะไร เป็นการวางตัวที่ดี Justice ค่ะ โอเคความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็น toxic ความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณไม่สมดุล มีทุกข์มากกว่ามีสุข ซึ่งคุณต้องพิจารณาเอาเองนะคะ ส้มไม่สามารถที่จะบอกว่าอุ๊ยเลิกกันเถอะหรือไปต่อกันเถอะนะอันนี้มันเป็นดวงรวมคุณต้องพิจารณาเอาเองแล้วแหละว่า คุณอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยแล้วมันดีกับคุณหรือเปล่า นะคะเออถ้ามันรู้สึกว่าไม่สมดุลแล้วมันแย่มากๆแล้วคุณต้องปลดแอกตัวเองออกมานะคะเอ่อ การที่กลับมารักตัวเองได้แล้วคุยกับตัวเองตรงๆ ทุกคนมีขีดจำกัดแหละค่ะบางคนยังไม่ถึงขีดจำกัด ก็ยังไม่คิดออกมาแต่ถ้าบางคนมันสุดขีดจำกัดแล้วเรารู้สึกว่าตัวเราเองมันไม่ได้ดูแลตัวเองมานานแล้วแล้วตัวเราแย่หรือตัวเราทรุดโทรมจิตใจทรุดโทรมมานานแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องปลดแอกอะไรบางอย่างเพื่อที่จะมีเวลานะคะได้กลับมารักตัวเองนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดระมัดระวังค่ะเพราะว่าขึ้นไพ่แบบนี้มาคือความสัมพันธ์ที่เราอาจจะเข้าไปในความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องก็ได้นะคะอาจจะมีคนที่มีความสัมพันธ์ กับคนอื่นอยู่แล้ว ยังยังไม่ขาดจากคู่เก่าอย่างเงี้ยนะคะ มีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วมาหลอกลวงเราอันนี้ต้องระวัง นะคะ พยายามอย่าเอาตัวเข้าไปทำอะไรที่มันเป็นเรื่อง ผิดทางศีลธรรมหรือทำให้ใครเดือดร้อนนะเนาะนะคะ มาดูไพ่ Shadows Cap นะคะ โอเค A surprise is on the horizon นะคะ คือมันจะมีสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ เป็นมันเหมือนคุณได้เข้าไปอยู่ในดินแดนหนึ่งที่อยู่ตรงขอบฟ้าที่คุณรู้สึกว่ามันเอ่อเป็นดินแดนที่น่าปรารถนาที่คุณมีความรู้สึกดีกับตัวเอง มีคนที่คุณรักนะคะ ซึ่งนั่นคุณจะต้องเริ่มรักตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ คุณถึงจะสามารถนะคะที่จะรู้สึกได้ถึงความสุขที่อยู่ในดินแดนที่เรียกว่าเอ่อ horizon นะคะ ซึ่ง มันเป็นอะไรที่มันเหมือนดินแดนในฝันน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นส้มอยากให้คุณรักตัวเองเป็นความรักที่ดีๆ มีให้สำหรับคนที่รักตัวเองเป็นนะคะ อืมนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องศรัทธานะคะ รักตัวเองให้เป็น แล้วก็ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาในการคัดเลือกคนที่เข้ามาด้วยนะคะสำคัญคือรักตัวเองให้เป็นนะ จะทำให้คุณได้เจอนะคะ กับคนที่ดีๆ จะทำให้มีเปอร์เซ็นต์ของคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้นนะคะ forgiveness นะคะสำหรับไพ่ใบนี้ก็คือการให้อภัย เดินหน้าให้อภัย ความรู้สึก เอ่อ ความรู้สึกที่มันทำให้คุณเจ็บปวดทั้งหลายอะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรกับคนไหน พยายามทำพลังงานตัวเองให้เป็นบวก นะคะ ให้อภัยความโกรธเกลียดไม่พอใจใครก็แล้วแต่ปล่อยวาง ปล่อยวางให้ได้นะคะ กลับมาพอใจกับตัวเอง สร้างพลังงานบวกให้กับตัวเอง นะคะ อืม ประมาณนี้นะ อันดับแรกที่คุณจะต้องเริ่มให้อภัยคือให้อภัยตัวเองก่อน อย่าคิดว่าตัวเองว่าเราผิด เราไม่ดีอย่างง้นอย่างนี้อย่าไปคิดอย่างนั้น นะคะ ให้อภัยตัวเองแล้วพร้อมที่จะปรับปรุงหรือแก้ไขและทำสิ่งใหม่ นะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่มีปัญหาการโน่นนั่นนี่นะคะ ก็ เอาจริงๆอ่ะสำหรับความสัมพันธ์ที่มันผ่านไปแล้วอะนะคะ ก็ปล่อยให้มันผ่านไป การให้อภัยไม่จำเป็นว่าจะต้องกลับไปคบนะคะ กับคนที่ไม่ดี เพียงแต่ว่าปลดปล่อยให้เขาออกจากใจเรา หรือพยายามไม่ไม่โกรธไม่เครียดแค้น ให้มันเป็นความรู้สึกเฉยๆ ให้มันชินชาชาเฉยๆ มันลืมก็คงลืมไม่ได้หรอก แต่ปลดปล่อยให้เป็นความรู้สึกเฉยๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งไปสุงสิงเนี่ยดีที่สุด เออ นะคะ Step into the unknown นะคะ ความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนแบบ เอ่อ เด็กเกิดใหม่ ในบางคู่อาจจะมีการตั้งครรภ์ด้วยนะ มันก็เป็นการเริ่มต้นใหม่นะที่จะต้องมีความรับผิดชอบกันนะคะ จะต้องปรับปรับตัวนะ มีอีกคนนึงเข้ามานะคะ เอิ่ม ส้มจะพูด เปรียบเทียบกับในเรื่องของการปรับตัวก็แล้วกันนะว่า คือความรักมันก็เหมือนกับ เวลาเรารักใครสักคนมันก็เหมือนกับเด็กเกิดใหม่ที่จะต้องมีการตั้งไข่เนาะนะคะ มีการตั้งไข่ มีการแบบฝึกเดินอะ เนี่ย เนี่ยคือการปรับตัวให้เข้ากับโลกมนุษย์นะคะ เหมือนความรักเลย นะคะ ถามว่าถ้าคุณไม่ปรับตัวกับความรักอะนะคะ ก็เหมือนเด็กที่ไม่ปรับตัวให้เข้ากับโลกแล้วจะเดินได้ไหมอะ เด็กคนนี้จะเดินได้ไหม นะคะ มันก็เดินไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นความรักก็เช่นกันค่ะ การที่จะไปต่อกันนะคะ ในทางที่เรียนรู้และทำให้พื้นที่มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนี่ย ทำให้เราเดินได้ดีขึ้นเนี่ยนะคะ ในการเดินไปด้วยกันให้ดีขึ้นเนี่ย คือการที่ทั้งสองต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ใครชอบอะไรไม่ชอบอะไรต้องรับฟัง พร้อมที่จะรับฟังและถาม พิจารณาสังเกต พร้อมที่จะรับฟังแล้วถามแล้วไปด้วยกัน นะคะ เออ การที่อีกคนนึงไม่พูดว่าไม่พอใจอะไร ไม่ได้หมายความว่า เขาจะรับได้ทุกอย่าง ให้สังเกตจากแววตา ว่าเขามีความทุกข์หรือเปล่า เอาใจใส่ เอาใจเขามาใส่ใจเรา จะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น คนโสดนะคะ มีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามานะคะ เราไม่รู้เลยว่าคนที่เข้ามาจะดีหรือว่าไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเริ่มใหม่เนี่ยนะคะ ก็เหมือนเด็กเกิดใหม่ เราก็ต้องเรียนรู้กันไป ใช้เวลานะ ในการดูคนใหม่ๆที่เข้ามาให้ถ่องแท้เสียก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวกรกฎ ขอให้ชาวกรกฎทุกคนมีความรักที่ดีนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกคน ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ